ก็สวัสดีครับผมชื่อชื่อริววันนี้เราอยู่ในเกมเพื่อประทานซอมบี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เออขอช้าหน่อยคือวันนั้นก็ไปดูคลิปไปหน้ากับแม่ก็เสียเวลาปลูกทานตะวันครับแน่นอนผมตัดตรงนี้ก็ อย่าอย่าไปดูครับแม่งโคตรน่าเบื่อ คือเอมือใหม่มันเล่นได้กินเสร็จตอนกูก็ไปถึงด่านหน้าครับคือด่านนิ่งซอมบี้เอาแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้ม แน่นอนครับพ่อผมก็ต้องรีบฟาร์มครับคือไม่ได้ฟาร์มหรอก ถ้าซอมบี้มาสับตัวมึงต้องนี่ครับเออป้าครับแน่นอนสวยครับ สมิธได้หมดเดี๋ยวก็ลุกขึ้นธรรมดาแม่งโชว์อย่างเดียวไม่สนแล้ว เอาออกเอาเอาออกให้หมดแล้วแม่งก็ไม่อยู่ตัวครับแน่นอนถ้าคนอยากเล่นภาคแรกอย่าเล่นมันเบื่อแล้ว มาภาคสอง แล้วก็ส่วนนี้ก็ดูครับ ไม่มีโอ้ช้าลีลาครับแน่นอนพอเวลาไวก็ได้ครับ แน่นอนครับคือ next match แล้ว ก็ถึง next match แน่นอนเราไม่เหมือนเดิม แน่นอนที่เดียวนะครับครับ ต้องกินครับแน่นอนโดนตัวเดียว แน่นอน ตุ้มตุ้มเลยครับ แล้วก็ได้ตัวเอาระเบิดไป แน่นอน ที่ผมฆ่าเป็นการชนะฆ่าแน่นอนครับผมคือ ตัดได้อย่างเดียวนะครับคือคุณจะเอาตะวันอย่างเดียวแล้วคุณคนแล้วก็ต้องต้องเดียวก็ไม่เอาวรณะ ที่เอาวรณะเอามาเพื่ออะไรครับไม่ไม่ไม่สำคัญเลยครับแบบ ว่าให้แนะนำตัวยาวนะเพราะ ลมมันแรง แล้วมันแรงคุณต้องเอาต้นไม้ทีคนนั้นยาปกตามครับตอนหนาตัวตัดแล้วก็ตัดแม่งเลย ก็ผมตามสุดท้ายครับแม่งซอมบี้มันผมก็ได้หัวอยู่สองนัดครับแน่นอนสวยแน่นอน คือส่วนอยู่สองนัดแล้วครับสุดท้ายคืออัพเกรดได้ครับภาคแรก ตัดแม่งเลยครับไม่สนแล้ว แน่นอนตัดไปตัดมาแม่งตายนะครับครับขาดมาตะวันหมดเลย แน่นอน ถ้าใครก็เดินนะโดนตะวันสี่คนนะครับแน่นอนโดนตำรวจสามคน แล้วก็ตัดไปแล้วก็มาครับส่วนนี้ครับแน่นอน แน่นอนคือต้องเล่นแบบครับต้องรีบเล่นครับคือถ้าคุณอยากเล่นซอมบี้แน่นอนครับเราเจอไว้ตุ้ม ตุ้ม แน่นอนรัสเซียร่วง ตุ้มแล้วก็เราได้เห็นตอนขึ้นครับแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่เลยตอนคืนแบบ เสียเวลากับทานตะวันแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องตัดมาแล้วก็เราก็ต้องปลูกกันไปกัน แน่นอนก็คือเรายังไม่มีปลูกศพนะครับแน่นอนต้องปลูกให้ไวครับ คือพูดไวก็พูดไวครับผม มันเสียเวลามากกับตัดต้นไม้ครับ เราแน่นอนแน่นอนแน่นอนวู้เจอซอมบี้ร้อยถ้ามึงเริ่มไปทางกูจะไม่บอกให้ ผมได้ต้นมาสลอครับต้นขวาดีเลยนะครับ แน่นอนว่านะได้ตัวเห็ดนางฟ้า โอเคครับก็ตัดไปเลยครับแน่นอนตัดที่ ดับโดนต้นไม้กี่คนไปครับแน่นอนด่านนี้ต้องเอาตัวรอดมา ว่าสูง ก็แนะนำ ไปเล่นในคอมดีกว่าครับเล่นในคอมมันง่ายกว่าเลยผมว่าถูกไหม ผมมันไม่ได้นะคือ คือง่ายเยอะ โอเคครับผ่านไปเลยครับแน่นอนผมก็จะกลัวแน่นอนผมต้องมากินคนมากินช้าสุดเลย ครับแน่นอนก็มีเห็ดเลยผมก็ได้เห็ด น้ำหอมครับโอเคครับก็ไม่เห็นน้ำหอมแล้วก็ถึงแบบสุดท้ายครับแบบสุดท้ายคือ แบบสุดท้ายก็เหมือนเอาต้องมากินคำนวณนะครับคือแน่นอนเกมนี้ไม่ บวกน้ำเลยครับเพราะว่าจะได้ใส่น้ำเม็ดมากกว่าถ้าสอนพี่ปลูกผักปลูกดิ เออแล้วไม่ปลูกเดี๋ยวเลื่อนให้ดู นานๆก็ได้ต้นน้ำหินโอเคก็นานแล้วก็ตัดต่อไปเลย แล้วก็ถึงแมนสุดท้ายครับแน่นอนไอคิคิกัวคือแล้วผมก็ได้เห็นเห็นสะกดจิตเป็นสะกดจิตของกีฬา คือเห็ด เห็ดน้ำหินแน่นอนตื่นเต้นมาก แล้วก็แล้วก็เจอซอมบี้เป็นตั้งใจแล้วมันสะกดจิตครับ ถ้าอะไรเจ็บอะไรเรียกเราเลยได้ถ้าถ้ามันสะกดจิตครับ อันแรกๆนะครับคือเห็ดเห็ดทั้งสองตัวก็เห็ดระเบิดเวลา แบบที่ตูแบบไทยเพราะว่าไม่มีตัดครับแน่นอน วายแล้วก็เป็นที่นี่แหละแช่แข็งแม่งเลย ลงแช่แข็ง ก็ไม่ได้ที่ตอนกลางวันจะหลับ มาครับแน่นอนปุ้ม แล้วก็หยุด ขาดขาด แน่นอนแน่นอนว่าโอ้ยสวยนะผมไม่สวยนะ แน่นอนนะครับเรื่อง คือมันได้สองตัวหรือเปล่า เหมือนเดิมครับ รู้สึกดีนะครับคือหมดนรกแม่งกินก็มากินขโมยไอ้ซอมบี้เวรฟัก เฮ้ยเล่นไม่ได้เลย เลือดโผล่ปะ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  ปะปะปะ ปะ โอ้แม่ง ลาก่อน ก็เลย ว้าว คือโคตร ไม่
แน่นอน
แน่นอนเอาไม้ก่อน นะครับคือต้อง หาทุกอย่าง แน่นอนนะฝนตกโคตรน่าเบื่อน่าอันตราย ซอมบี้มึงผมมาต้องเจอต้นกล้วยตัด ต้นกล้วยดาว ก็ซอมบี้กินเรา กีฬากระโดดสูงแน่นอน แต่ก็รู้ว่าภาคแรกครับมันก็ดีนะเพราะเป็นคนหาก็เลยคนเสียเข้าไปลงเก้าอ่ะ มันก็ปลอมแรงบอกเฮ้ยมึงรู้ไงมึงง่ายไงมึงรู้ได้เป็นติดตามแบบนี้ เสียมันแหกมาเอาพวกก็แช่มันแล้วก็เผาต่อแล้วก็แช่ต่อ แน่นอนยาฝรั่งแน่นอนยาฝรั่งแน่นอนใช้ฝรั่งแทนแน่นอน ใช้ฝรั่งอย่างเดียวยาฝรั่งอย่างเดียวว้าว พาแบบนรกกันแน่ นอนซอมบี้นั้นตึ๊กที่นั่นอยู่ตรงโมหมู่บ้านไม่ เจอซอมบี้กินหนึ่งกินหนึ่ง <laughs> พอซอมบี้กินละแม่งมากเบื่อใช่ไหมแม่งเลือดเยอะ ภาคสองมาอย่างโหชิบหายวิ่งอย่างพุ่งอ่ะ ก็ต้องใช้ต้นพริกเผาอ่ะ แน่นอนต้องไปชักง่อยพริกขวาปุ้ง สุดท้ายก็จบครับแน่นอนผมสำหรับนี้ขอสำหรับกดไลค์สนใจกันครับสักขายแน่นอนผมลาไปขอบคุณนะครับกดแชร์ด้วยนะมึงไม่กดมึงตาย